ต้นไม่ต้องหน้ากากติดหน้าตัวเองมากแล้วนะเออจังหวะนี้สวยกว่า
ค่ะ
เฮ้ยเราต้องตอบ
ใช่
แล้วมองเข้าไปในหน้ากากอย่ามองพื้นนะลูกอย่าหลบอย่านึกว่าไม่มีใครเห็นตาเรานะลูก หน้ากากก็จะฟ้องเลยนะ ถือให้โก้ลูกอย่าอย่าหนีบไว้นะถือให้โก้
พร้อมนะคะ
เดินให้โก้ลูกเชิด
เดินโก้ลูกมันมาในห้อง
เชิดตัวยืดตัว
มันจะพร้อมลีลาลูกมันดูแบบ อ่า เสื้อหายใจเข้าไม่ลาจริง เออ
บนทางเดินในความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
จุดหมายปลายทาง
หน้าบล็อกเดิมใช่ไหม
จุดพลังให้ฉัน มีแรงก้าวไป ฝันไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
Enjoy มีความสุขลูก มีความสุขลูกมันไม่ได้ซีเรียสนะลูกมีความสุขลูก
เดินไป
อ่ามีความตัวเองมีความสุขลูก
ไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
มีความสุขลูก
จะลง จะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง
อ่า
ฉันมั่นใจกับทาง ที่เลือกเอง สักวันจะเป็นอย่างฝันไป จะ ทำไม่ได้
มันต้องร้องจบก่อนแล้วถึงจะเดิน
ทุ่มเทกายใจ
ให้ดังฝัน
เก้าจังหวะเก้า
ลูก
ไปไม่กล้าเอามาใจฝัน ไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นดาวที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่น
ทุกสายตาจ้องมอง
จะไปไขว่คว้าเอามาใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นดาวที่อยู่ในแสงไฟ คนอย่างฉันจะให้ฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้
ไม่เคยท้อไม่เคย
บอกตัว
จะต้องเป็นวันของฉัน พร้อมโอนกันมาอัพเพลงเราในฟ้าจะเชียร์ แล้วก็ชาเขารู้จักกันด้วยนะแบบ หมุนเลยแล้วจบแล้ว มาช้าไปลูก go เข้าที่แล้ว เฮ้ย มา ช้า นิ่งลูกนิ่งอยู่ตรงไหนอยู่เลยลูก
ตุ้ยตุ้ย
โอเคแล้ว relax ยืนชิดใช่ไหมโอเคแล้วกลับมาที่เดิมแล้วถือไว้อย่างนี้ลูก
ค่ะ
อ่าอ่า น่าแหละครับแล้วเดี๋ยวเขาจะว่ายังไงก็เรื่องของเขา
กลับเข้ากลับเข้าไป พิธีกรก็จะขึ้นตรงนี้ไม่มี ค่ะ
มีของกระชากระชาต้องให้จบก่อนลูก
ครับ
เราให้จบสุดเสียงแล้วถึงเดินไปลูกแล้วก็เห็นไหมเดี๋ยวมันต้องเดินมาให้
แล้วค่อยเดินครับ
เข้า position ให้เสร็จแล้วถึงจะ Academy Fantasia นะอันนี้ไปทุกคนไป adjust เองแล้วกัน
อืม
นี่ก็ไปถือซะอย่างนี้ก็ใช่ ผมก็เลยปวดคอ
เอา เอาเอาศอกออกไปนิดนึงเพราะถ้าหุบในตัวมันจะหุบนิดนึงมันจะแบบเหมือนกับคนที่แบบอีโก้เยอะๆ
อ๋อ
แต่แพรวสวยนะลูกสวยสวยถือสวยต้นยกต้นนี้ก็เป็น
ไหนกระชาลองจับนิ้ว
เจ้า
เจมส์
พี่สิ
ชายมัสคาเรด
ถือดิ ถือดิ
เลย
ตั้งแต่แค่นี้ใช่ไหม
ใช่เลยท่าเขาไม่ได้ใช่เลยอ่ะ
เออ เออถูกต้องถูกต้องแล้ว
ก้าวเป็นจังหวะต้องลงจังหวะ
หักเออหัก
อีกนิดนึงก้าวไม่ค่อยลงจังหวะ
หนักเลย
อย่างนี้
รู้ถึงอย่างนี้ได้ขึ้นมานี้ได้
เต๋าเต๋าดาว ตรงนั้นหนูไม่ต้องตะเบงหรอกลูกอยากเป็นดาวเพราะมันไม่ใช่เสียงสูงมากแต่ถ้าหนูตะเบงปั๊บเสียงจะแกว่งนะลูกนะ
มันจะไม่ที่ปลายสัมผัสปลายปี ปีนี้แค่นี้ประมาณนี้ได้แล้วนะ เพราะน้ำหนักไม่ได้อยู่แล้วเราจะมาแค่นั้น
ครับ
จะ control ได้
แล้วเราอย่าลืมเอาเอาแขนขึ้นอีกนิดนึงลูกมันจะสร้างไอ้ความยิ่งใหญ่ให้ให้ตัวเราได้เออมันจะทำให้ตัวเรากว้างขึ้นถ้าหุบลงมาตัวมันจะแคบลูกนะ เราระวังนิดนึงนึกถึงจักรแล้เป็นฝีอ่ะ เจ้าชายเจ้าชายติดอากาศทั้งหลายจักรแล้เป็นฝีหมด
ต้นครับ
ทิ่มตาเลย
นิ้วต้องอย่างนี้ลูกนิ้วต้องถืออย่างนี้เห็นไหมนี่มันมีมันมีสองนิ้วอย่างนี้สามนิ้วอยู่ข้างนอกแล้วก็นิ้วก้อยอย่างนี้นิ้วโป้งเห็นไหม
ใครบางคนแถวนี้เคยเป็นฝี
ดูด
ฝีมันมีตรง
มันจะบังคั
ี
ไหน
บได้
ดูดีเสียงเสริงดูขึงขังเนาะ
บ้า จะมีใครเป็นสีจักรแล้ไม่มีหรอก
เห็นมันจะบังคับได้
ดูอ่าดูขึงขังเห็นไหมดูดีขึ้นเยอะเลยวีคนี้
จริงๆมันบังคับได้สอง สองนิ้วบังคับแต่นี่คือ control
คงจะไม่โดนใครมาว่าแล้วว่าเพลงหน่อยก่อย
เห็นไหม แล้วนิ้วมันจะสวยลูก
อยู่หน้า
ไม่
บังคับข้างบนนิ้วนิ้วโป้งข้างบนอย่างนี้เลยลูก
มาทำไมเยอะแยะ
บังคับเขา
นิ้วโป้ง นิ้วโป้งนิ้วชี้อย่างนี้
หาวิธีการบังจับเขาให้มั่นคง
นะ
เนี่ยปิดหน้าไว้ให้หมดจะลอง
บางทีมันจะมีวิธีแต่ว่าระวังมัน
นิ้วโป้งนิ้วชี้จริงๆ อ่า
หลอดมันหัก
นั่นแหละก็เลยอีสามนิ้ว
บางทีมันจะมีวิธีอย่างเงี้ยจับ
ก็อ่าวันนิ้วมันถึงจะสวย
แล้วนี้แล้วไอ้นี่ดันไว้มันก็จะอยู่
ใช่ ใช่ เออแล้วหนูจะพลิกไปพลิกมามันได้
หา มันก็จะ แต่อย่าอย่าอย่าทำนิ้วห่างลูกถ้านิ้วห่างเขาบอกว่า
ก็จิตอย่างเงี้ยเหมือนเราเหมือนเราจับของเราจะจับอย่างนี้ใช่ไหม
นิ้วห่างจะจะเหมือนพวกทำงานหนักอะเพราะนิ้ว
นิ้วอย่างนี้มันก็จะจับเสื้ออย่างได้ เนี่ยใช่อ่าแล้วนิ้วก้อยจะคล้องได้
ชิดชิดนิด คุณนายไม่ค่อยได้ทำงานนิ้วจะชิด
อ่า ใช่
อย่าไปกำลูกเพลง
อ่า ใช่
อย่ากำต้องกำกำนะคือเขาเป็นอะไรที่เบาๆต้องให้เขารู้สึกเขาเบาจับอย่างนี้เขาจะเบา
แล้วนิ้ว อย่างนี้ ยกเลย นี่คือ คือ
อ่า
นิ้วเลย
แล้วหนูต้องต้องหัดเล่นกับกระจกแล้วมีความสุขเท่ตรงไหนเวลาโพสอะไรกับเขาเนี่ยมันเท่ตรงไหนวะอะไรเงี้ยแล้วตัวมันต้องแบบห่างจากเขานิดนึงเวลาโพสอะถ้ามันอยู่แค่นี้มัน
มันเท่ตรงไหนวะ
ใช้ตัวเองใช้อะไร
เต๋าตะเบงเสียงหาย
อ่า
มันเท่ตรงไหนวะ
อยู่
มันเท่ตรงไหน
ครับ
ตะเบงก็เสียงหายอยู่
ตะเบง อย่าตะเบงลูก
กริน
ร้องธรรมดาเพราะเสียงเราโอเคแล้วล่ะ
แต่เข้าใจเลยเต๋าพยายามจะทำเสียงดัง ไอ้ ชายเป็นที่ไหน
ไม่ concern
ได้ยินเสียงอะไรดังไม่อยากเดินแบบคลื่นเสียงดัง
เราต้องปลดล็อกกันก่อน
ไม่ต้อง
ถ้าจะสู้ดนตรีจะคาบจุกจนหนาเสียงจะสู้ดนตรีโดยไม่ต้องตะเบง เพราะมันจะเปิดไอ้วอลลุ่มข้างในแล้วพอพอนั่นแล้วค่อยเอาออก
อ่ะ ของคุณนิวเรียบร้อยแล้วครับ
จ้ะ ขอบคุณจ้านิวจ๋า สวยงามวันนี้อุ้ยเด็กฉันก็ดูดี อ่ะแล้วก็มามา ว่า อุปกรณ์พวกนี้นะคะว่าใช้แล้ววางเก็บด้วยความเคารพนะลูกนะคะอย่าทิ้งกับพื้นกับอะไรนะคะเพราะว่าเขามีชีวิต
เราไม่มีเราไม่มีอันใหม่ให้นะครับเราจะใช้อันนี้ในในการแสดงของทุกคนเลยนะครับ
ไม่เท่ากัน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยว
เก็บรวมกันไหม
ไม่เราไม่ต้องเก็บเองเดี๋ยวต้องเอามาคืนครูเขา
เอาแต่เขาต้องไปเขาต้องไปพ่นใหม่เขาต้องไปพ่นเพิ่มค่ะเดี๋ยวคือคุณครูเดี๋ยวไปพ่นก่อนแต่ว่าเวลาใช้เสร็จแล้วบน stage วางด้วยความเคารพนะบนโต๊ะหรืออะไรอย่าทิ้งกับพื้นนะลูก
อืม
อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของเก่าว่าครูจะปรับอะไรบ้าง เดี๋ยวบ่ายนี้เราจะได้ อ่ะนั่งลูกเอาสตูมานั่งก็ได้ลูกนั่งสบายๆ เดี๋ยวครูจะให้ต้นกับแพรวไป work กับพี่นายหน่อยนะลูกนะ แล้วก็ลองลองหาวิธีการอะไรที่หนูสบายเนื้อสบายตัวแล้วหนูคิดว่าเออมันลงตัวส่วนการร้องเนี่ยเออ เดี๋ยวเราจะเพิ่ม ครูเมย์จะเพิ่ม <laughs> ไม่ไปไหนเราต้องซ้อมกันอีกเยอะเดี๋ยวครูเมย์จะเพิ่มไอ้เนี่ย เออบอกว่าโอเคเลเวล เอ่อหนึ่งถึงสิบแล้วก็จะเป็นห้าสิบหนึ่งเพราะหนึ่งนี่คือ